ขายาว ไวยตลาโตเจ้าดิขายาว ไวยสังขาโตเจ้าดิขายาว ข้าได้ปันน้องมองซื้อใบโอกาซาค่ะเนาะเอาค่ะ
อากาสะ อากาสะ กายกรรมวาจีกรรมมโนกรรมนางกะโต เฮโส วะใจ แก่มเนากามสามยืเจอนางสังไหลเอาเปิงพีกว่าบุญตาเย็นเฮายามนาตามติ ภาลายตานะตาลายตานาสังขายตานะ แก้วเมียสามเปิงเจอนั้น นาคา ยังกุ วันโห กมตะปูจอคู่ความน้องไว้ตีขายอ
เมื่อในแมนก็มือหลีวันสาขาตอนมอนวันก่อขึ้นหน้าผ้าจึนเจียมไตต่อเนื้อวันอันเมาถูกจุ่มตินเสือวงฟ้าวันอันเมาถูกมาโตปอพีซีหางหอนวันอันอำถูกจ้างนากาวันอันเมาหญาผีลาสร้างวันอันเมาถูกจ้างตินข่อยงาเหลียววันอันอำถูกเปียวไฟฟ้ากำผาวันอันเมาถูก อามวยเก่ากองของเมาลีหลอดเสียงวันอันจ้างเผือกเกิดใจทุนวันอันขุนเมืองเกิดใจซองลองเมียนมังกลาลีหลงหงหางวันอันพระเป็นเจ้าป้างมาเลยนางปลาหงแสงหงคำวันอันไม่เมาแตกกลางตาพาเมากั้นจูหวยวันอันปู่เท่าผูกกล้วยออกแสนวีวันอันขุนผีเฮ็ดป้อยมังกลาวันอันอุกสาล้นเต็มเยวันอันสะเทเลยจ้างเผือกกินเหลือกเมาคบกุนแมงมุนเมาตอมเนื้อ วันอันเพื่อเมาหนีผีเมากว่าวันอันผีมาตยาเมา ไปวันอันกาใจเมาลงห้องวันอันปู่หมอกองกำสินวันอันผีลิ้นเมาลูกวันผีพุกเมาเหลวันอันเฮาเตไว้คู่ของเฮาวันอันปาไตเมาถูกจุ่มตินเสือปะเนื้อเมาถูกกะเหลาเฮือนห้าง วันตุกเมาถูกจ้างงาฮักวันออกเมาถูกลักเสานีป้าห้องเมาติวขี้เหลาก้อนประจันเมาถูกวันเสาลัง เมาถูกตั้งเสหอมเมาถูกจอมเสหิบวันอันเมาถึกกิบเสือลงวันหงวันห้างเมื่อหูเข้าวันอันปู่เท่าออก ปู่เท่าออกผูกกล้วยออกเหือเงินเหือคำหมากเตรียมลำปงยงหมากเมาหงจูลิ้นวันอันเห็นลายเมากินไก่ไหมเมาไข่แตงตังวันอันนางมโนหลอดดงวันอันเปิ้นเอาจ้างเผือกส่งถึงเมืองหมอกเสียวเฮืองเต็มตนวันอันโอนก่อหูปูก่อปึ้งปึ้งก่อหงวันอันโตหลอกปุ้งออกยอดกู้โซเก่ามาวัดถึงลีตังขุนตังนางอมีหยันเพกีกินคองและเฮาข้าจังเลยตั้งผืนแหนคู่ยนจูคู่พลาคู่ตลาคู่สังขาคู่เสียคู่ลองคู่ตนคู่ป้าเอาเจียมเสียยาเสียเสียโจกีสุราชตีนางเจ้าเสียเท่าเสียหนุ่มสามสิบเสียปานาห้าสิบเสียป้าไป เสียลิบเสียหายเสียตายเสียยังโฮมโดยเจ้าคู่หมอเฮาข้าเจ้าธรรมะติงหน้าเจ้าปิญญาพอกะเจ้ากลางสือเจ้านางคำกูเจ้าก็ดีเจ้าอามาตหลวงเจ้าหนอคำเจ้าวรักเคปวนก่อเงาจัดเสียงใจเฮาข้าเสียก็เสียเสียคำยาเสียจำวินเสียเฮาข้ากูเจ้ากูตนกูป้าตั้งหมดตั้งเสียงมาห่มห่างมุงโหจื้อลุงน้องตะเปตั้งหมดตั้งเสียงเสียกำเลยตา สาธุ
ที่ครูที่อ่อนไหวนั่นมันเป็นความ ปันกติสัจจะต่ออันเป็น ครูปงสอนหลงสระอจียะ ผู้ก่อจ้าเกตั้งจัดเสียงไตในเมืองไตปัดปื้นตั้งหมดตั้งเสียงปีใน ขอบขบเจ็ดสิบเจ็ดปีนี่นั่นคือ อ่าเฮาหาลูกน้องตั้งหมดตั้งเสียงพอดีไล่เฮ็ด ไล่ เฮียนเอาปีญาตั้งหมดตั้งเสียงเตียนไล่ อ่าปุดเตียนสระอจียามาเอาในก่อวันตาเมื่อนาเหอป้อไล อ่าอ่องอย่างทางเสียกูสั่งจันปึงนั่นเขามาปันกติเสจจะที่สระอจียาเขาเอว่าจอมกูกูก็กูคนครับ พุทธกุโนอนันโต ธัมมกุโนอนันโต สังฆกุโนอนันโต มาตาปิตุกุโนอนันโต อาสริยกุโนอนันโต เฮาขาดตักมากอมยอ มือสิบนิ้วไวยสา อาสริยะ สราคู่หลง อเสยา ผู้ก่อสร้าง ปฐมาเตปัน อันเป็นจัดเสียงไต เมืองไตปัดปื้น มึนซึนป่นมา เจมเมอปีโกจา เหงสามปากฮานี แมนตีเหลือนสิบมน ปีในขอบโขบ เจ็ดสิบเจ็ดปีเต็ม กำในเฮาคา เจียมยิ่งเจียมใจ คิงนายปูมอน ลูกอ่อนก้นหลง เมื่อเก่าเท่านม จุ้มหมูปีน้อง หลายเจ้อหลายเคอ ตักมาย้อนไหวออกา เฮาเฮาคา ไล่สืบตามลามกว่า ปิญญาธารสา สราสร้างสอนปัน อันเป็นตั้งหมอวิกษา จัดเสียงไต เจียมอันลองไหตึง เล็กสี ลองกาแหวน ลองเฮ็ดความ ลองหมอเปีย ลองลองหมอปุ้น ลองหมอเจิง ปิญญาตั้งหลายนั่น อันสระอสียา สั่งสอนปันมา เฮาขาดตักมา ปันความมันแก่น ต่อหน้าเผินคู่ เล่หุ่นห่าง เฮาขาดเตสร้าง ห่างปองหึงยาว ข้าวดังมือหนา เฮาเฮาขาดตะเปดังเสียง เฮาแก่นแข็ง เหมือนกลางวัน เตียงสายแดด อ่อนเกียดเขเฮกัง ทิ้งซิมเล่ปืนเพ จัดเสียงไต อันเจ็ดอันมัน เฮาเฮาขาดทุบดังหลี เฮาเฮาขาดทุบดังอ่อง ปองลองสังเฮาตูตอน ย้อนเมตตา เฮาสราเฮา จอยทอกจอยมาก จอยเปิดปลาเฮาขา หนังกากลางเจอ เอเผอเจอมอง สู้ต้องเฮาเลยเต็มทน ผีย่าอย่าย่าไล่ กวนเพียกอย่าเพียกไล่ กว่าตั้งเหลอกอกุนหม จมหับตอน ผีหันผีหัก ก้นหังก้นหัก ผีหังผีมีเมตตา ก้นหันก้นกรุณา เอาในกาวันตามือนา เฮาสาวหูของ ปองมังกลา กูสามแสนเปิง เมืองไตกวนไต จัดเสียงไตเฮาขึ้นเหย่ากัดเย็น เพเขียนหลอดจาง หนังกลางเจอมุงมองสู้เตือง เฮามีเข้าเงินเหลืองมาก ตั้งอยากอย่าเฮาไลหู้ ตั้งลู่อย่าเฮาไลมีไว้ เอาในกว่าวันตาเมื่อนา เฮาพิงเงไตปานเก่า ปานกลางปานเหม่อ จื่อเสียงเลือหลัง เฮ็ดสังกอต่อ ก่อสังกอเฮาขึ้น เหมือนหนังสายเลือนขึ้นตัน สายวันขึ้นเตียง เฮาเฮาขาตั้งเสียง เฮาก็เย็นเสือสา มีมังกลา เต็มทนสือเผาเฮงมัน สักกำลอยตา สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอกาสะโอกาสะโอกาสะมือในหมดแล้วไว้ดูก่อนตาพุทธปนามาธัมมาปนามาสังฆปนามา อาสาริยปนามามาตาปิตุปนามาโยเสกรวะปินสางาภยากายมุตตุวสีมุตตุมโนมุตตุอิงกุริยาสองผ่ามือข้าเอาเป็นหมองยาซิมหลวงทรงห่อนอตอนปาติโยเสกอมกุมตวาดอำไว้สังในยอเตียงข้าเห็นเก่งเห็นตั้งปล่อยหมอออกาปนามาหมุมกลมไตหุ่มคงกุงปึงโคลุงยอยุงมือที่มวยยอ เมื่อในนาคากำปะจุงยาอาคาเลือนลีปีหงวันกองกอมยองไปตินพุงมินตั้งล่างย้อน